ดอกไม้ จันจันทุกคน น่ากินมากอะ แม่เอาไปไว้ขังนู่นลูก เดี๋ยวของพ่อ ข้าวอเล็กจะปรุงไหมหรือจะกินแค่นั้น มีพริกไทยป่นนะลูกถ้าจะ ใส่พริกไทยป่น มันจะหอมมากนะถ้าใส่พริกไทยป่น ผัดสะโพก
Jag är snart färdig, jag måste.
แล้วของพ่อยังไม่ได้
På ingen mat.
เรา
Är det nu på mat?
มาแล้ว
Kanske chili.
ไม่ต้องปรุงอ่ะพ่อกินอย่างนี้เลย อยากปรุงหรือเปล่า วินดู ครับ ชิมดูว่าเป็นไง ของหนุ่มๆไม่กินเครื่องในนะก็เป็นหมูสับกับหมูชิ้น
อืม อร่อย
ผักนิดหน่อย
อร่อยมาก
โอเคไหมเผ็ดไหมอ่ะ กินกับข้าวลูกเขากินกับข้าว ใช่ไหม กินกับข้าวครับ พริกไทยใส่หรือยัง หมูแดง อันนี้หมูสับ ลองชิมดู ลองชิมดู เล็กลองเลย จะเอาไหน
Jag måste bara byta
ไม่ต้องเก็บให้เขา วาง
Jag ska flytta.
หมูสับกับหมูแดง นี่หมูสับหมูแดง
Ja, och inte för ni kommer godare än.
น่าลองดู
Ja.
Smaka bara. Hallå, okej. กินไส้หมดเลย ต้มเลือดหมูอีกแล้วจ้า คนเยอะ คนเยอะมาก ไม่ปรุงนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ตำลึงกันแล้วนะทุกคนเขาใช้ผักกาดหอม นี่แบบนี้ ของหยองให้หยองเข้าไป
Ska du bara äta det? Ska bara äta det?
หมูล้วนครับ อ่ะ เอาเลยอเล็กไม่กินเสียดาย
Yeah, like that's fucking eating.
เอาน้ำส้มไหม แต่ว่าให้พ่อ เดี๋ยวพ่อปรุง ต้มเลือดหมูจ้ะ ใส่พริกนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำส้ม มีพริกไทยหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นพริกไทย
Ja. อร่อย
อร่อยอยู่มันแห้งตอนเช้าหยอง เอาไหม ก็ตรงก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มี กินครับลูก
I'm gonna suck your pussy first. Nej. Jag fortfarande smaken är sån här. Jag vill ha baby.
Same.
อร่อยเนาะ
แค่นี้
แค่นี้ก็อร่อย
แค่นี้ก่อนเลย
เฮ้ย นี่ร้านเขาคนเยอะมาก เช้าเช้า กินต้มเลือดหมูร้านคุณศรีอีกแล้วนะทุกคน อยู่แถวพัทยากลาง เราถือว่าโอเคอร่อยใช้ได้นะ มื้อเช้าแบบเบาๆ ให้หนุ่มๆ ให้เราด้วยอุ่นท้องจ้ะ
Fyra saker som finns inuti kroppen. Det är de här. Jag fattar inte varför vi inte har kommenterat mitt hår. Alltså, jag fattar inte varför vi inte har kommenterat mitt hår.
น้ำส้ม
เอาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
พอพริกป่นน้ำส้มไทย มาครับ
Out for Sunday. Open somehow somewhere.
ง่าย อร่อย
Lagu-lagu, lagu.
ขนมจีบซาลาเปา กินค่ะ
Han blir sen för jag rullar ovanför. Nej, jag rullar. Jag behöver ju ta mitt andra steg. Varför gå runt med om man kan rulla där? Du säger hon. Du säger.
อืม
โอ้บ่เริ่มเลย
ค่ะ กินเผ็ดเหรอ
โอ้บักโม่บักแดง
<laughs> กินเผ็ดแม่นบ่
มันเผ็ดไปบ่ไม่รู้ชิมก่อน
ชิมก่อน เป็นจังได
อร่อยมากอร่อยมากครับ
อร่อยไหม ต้องปรุงอะไรเลย กลิ่นเครื่องในเขาไม่มีเลยอ่ะ เครื่องในเขาแบบไม่มีกลิ่นเลย เดอีเกโนเพียน
Hon är gammal.
ฮะ
Hon är gammal. Wow.
โอ้
Hon är ju gammal.
Nej.
Vänta, är hon din ålder? Ja, hon är jättegammal.
อร่อยไหม อร่อยไม่กินข้าวอเล็กไม่กินข้าว
Han säger att det är พี่น้อง
เอาก็พี่น้องเนี่ยเนาะ
Han är ju det.
Han säger att det är inte samma.
Ikke samme betyr.
Alltså inte lik varandra.
Det har nog en lik bara. Kanske antik. Nej. ไปนะ
Men mamma och är ju lika som ni två lika.
ว่าไปทั่ว เอา
Mm.
อร่อยไหมลูกน้อง กินได้ใช่ไหมเคี้ยวได้วันเนี้ย
เอาไม่เอาข้าว
ฮะ เออต้องเอาข้าวครับลูก
ข้าว
เอาไหมลูก
เอาไหมลูก
เป็นลูกว่ะ ลูกประกอบ
แม่อยากให้มาดูถ่ายเพราะว่า แม่ดูเป็นคนดี ถ่ายดีมาก
จะพากเสียงเป็นน้ำจ้ะ
แล้วก็เป็น คนสนุก
ทุกคนชอบดู รู้แล้วไม่ต้องพูดเยอะ โอ้บอลเลอร์บาร่า โอ้ กินไม่พูดไม่อะไรเฮ้ย
มันจะซัก
เป็นแต่ซังเนาะ
เดี๋ยวจะสั่งให้ คำหนึ่ง อันนี้เป็นตับ
มาใกล้ๆเฮ้ย
ไส้หมูแดง
โอ้ เออ
ข้าวกินแต่ไส้
Och det är bara på bröd.
นี่ไง
Jag vill inte ha.
ขนมจีบ ไส้ปู
เกี๊ยวกุ้ง
ขนมจีบไส้ปู
โอ้ มันเกี่ยว
มันเหมือนเกี๊ยวนั่นแหละ อร่อย ไม่คือต้องกิน กินอันหนึ่ง
ขอกินน้ำก่อน
เอาตัวเองกินไม่หมดเลย
อ้าวจะกินที่หลังบอกเอา กินไป
<laughs> ไม่หมูมันชิ้นใหญ่จังอันนั้นนะ
เอา
ยกใส่ปากเลย
เอา
มันตัดไม่ขาด
เอากระดาษหน่อย
หยองต้องชิมอันนี้ลูก
ใจแล้ว
เอาชิมอันหนึ่งให้พ่ออันหนึ่ง
Mycket vill du ha?
Den jag inte tar.
Här var.
เกี๊ยวกุ้ง
ขนมจีบ
ขนมจีบกุ้ง
ปู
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 เป็นครับปะ
เออ
ไม่กินครับ
กิน
อืม อร่อย
มันหอมอะไรสักอย่างนะแม่
มันหอม
หอมปู
ทุเรียน
โอ้ย
อร่อย
เอาสิ
เอา แอมบินก็ไม่ได้
Vad är det där?
Bröd.
Jaha, bröd och papper.
Typ inte.
ได้ครับ
ชีพซะแล้ว
กินมันไม่มีพรุ่งนี้
กินเหมือนจะไม่มีพรุ่งนี้ ไข่พ่อเหรอ พ่อเหรอกินเหมือนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้อเล็กชิม
Jag för
อเล็กชิมหนึ่ง
ชิม
Jag har ingenting.
รู้จักชิมไหม
รู้จัก
คำหนึ่งก็พอ
ถ้าไม่ชอบค่อยวาง
อร่อยไหม
อร่อย
แค่นั้นยังมันยากทำไม
Jaha.
ชิมกูชิม อะไรแมทธิวอันหนึ่งแม่หนึ่ง
Du får tyvärr inte den här gången.
พ่อไม่ได้ช่างพ่อ
นี่เป็นอะไรครับโซยา
เป็นซอสนะ ใส่นิดนึง
ขอจิ้มหน่อย
นิดเดียว อร่อยมาก <laughs> อร่อยต้องเพิ่มไหม <laughs> บอกเขาให้เก็บตังค์ดิ บอกเขาเก็บตังค์
Och jag glömde dina hundralappar i rummet.
Just det. Jag har, det är det enda vi har av det här.
บอกให้เขาเก็บตังค์ตัวเองมองเห็นเขาอะ
Jag vet inte vad det är. Där, nu, nu, nu.
เนอะไม่เองกัง
Räck upp handen, man.
Kolla inte ser.
Om man ser att du har hand upp. Nu, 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 nu.
Oh, vad
Han kommer för dig, bro. Var beredd.
Säg det åt dem.
เก็บตังค์นะครับ
Oj,
Nu är det lite pinsamt för jag har inga pengar på mig.
Ja, det är jättepinsamt.
จ่ายด้วยนะ กินเยอะจ่ายตังค์ด้วย สิละ
Det ska bli 400, 400 eller
Ja.
Ja, jag skickar dem.
Vi ser hur jag kan göra det.
Jag gör det direkt.
Jävla loser.
Mm.
เฮ้ย กินอะไรอีก แมทธิวบอกว่า
ต้มเลือดหมู
เติมเลือดหมู
กินทุกวัน
กินทุกวัน
ก็ได้
ก็ได้อ่ะ มันแสบอ่ะ มันกินง่ายเนาะ
กินง่ายครับ
อ๋อมันกินง่าย แล้วร้านนู้นร้านคุณลุง ร้านไอ้กล้วยทอดโน่น เออเถอะได้กินเถอะ
Att det var i Sverige jag var hit.
พิเศษ โอ้ ดูน่ากินมากโอ้ เฮ้ย อายอง คุณนิลลี่เด้อ อ้าวทำไมวันนี้ได้เลือดหนึ่งก้อนโอ้สองก้อน
สามขวด
เอาหยอง หยิบเอา
Han bara tar för sig själv.
กินแค่นี้ทุกคนกินแค่นี้แล้วก็แค่นี้ก็อิ่มแล้ว มื้อเช้า แมทธิวบอกมากินทุกวันได้ มันกินง่ายเนาะลูกเนาะ
ง่าย
ไม่ใช่เหรอไอ้ที่กินง่ายคือเขาเอาแค่หมูสับกับหมูชิ้นไง แล้วมีผักกับซุปแค่นั้น ถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่กินจ้ะเครื่องในอย่างเงี้ยเขาไม่กินเนี่ย เครื่องในเหมือนของแม่อย่างเงี้ยเขาไม่กิน พิเศษค่ะ
Jag kan ta den.
อ้าว ได้ทีละชามบอก
Okej, då tar jag den då.
วันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวานนะแม่ว่า เนอะ แมท วันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวาน เลย
Ja, jag biter den.
ทำไมพิเศษของแม่มันได้น้อยกว่าคนอื่นนะ
คืออะไร
เออ ตัวเองช้าทำไมล่ะ พ่อเอาก่อน เต็ม memory เต็ม
มีแต่พริก
หืม โอ้เมตาพริกบ่
โอ้ ดูสีสวยมากทุกคน
สีสวยมากอ่ะ
ใช้พริกไปเยอะมากวันนี้
เออใส่พริกเยอะ
ว่าอยาก
เหรอ
เน้น
ค่ะจ้ะ อะไรเล็ก อร่อย ทำไมไม่เอาข้าวอ่ะ เหรอ
อือหือ ต้องกินพรุ่งนี้
ต้องกินพรุ่งนี้ตอนเช้า เหรอ ต้องตื่นแต่เช้านะเพราะว่าเรา เช็คเอาท์เร็วอ่ะ ต้องกินพรุ่งนี้วันสุดท้าย
มันอร่อยมากฮะ
อืม ค่ะ ทำไมต้องสั่นช้อนนะ ทำไมต้องสั่นมันร้อนอ๋อมันอร่อยเหรอ่ะ
อร่อยครับ
<laughs>
อืม
ซิมก่อน
เป็นจังได้ไหม โอ้สีสวยมากสีเผ็ดเผ็ด พ่ออยู่ด้วย กินบ่เผ็ดดอก ใส่ถ้วย อือหือ อืม แซ่บ ช้อนบ่เริ่มเลย
ช้อนมาเริ่มเลย
โหดโพ่บักมอบักแตง ไม่รอไม่อะไรกินเลย
ร้อน ผักหมู
เห็นว่าเขาต้องใส่ผัก
ใส่ผักเยอะไม่ได้เปลือง เขาต้องใส่ผักเยอะๆหน่อยเนาะ คนชอบกินผักไง อือหือมันแซ่บอีหลี เอามื้อนี้มันก็ได้หลายแม่
ได้หลายมาก
ได้หลายเนาะ
ไม่บ่นครับไม่บ่นเพราะมันแซ่บ
ไม่บ่นเออ
กินเยอะก็ได้อยู่ ได้หลายโพด
ต้มแกง
Jag på 20 lapp.
ดูสิ เอาหนังย่างออกสิ